เสียนะครับ นัดที่แล้วนี่ หมายเลข5นี่ ตบไปทั้งหมด12แต้มครับส่วน มาริก13แต้มนะครับ
แนะนำผู้เล่นนะครับหมายเลข5สุโคโลวานะครับหมายเลข10หัวหน้าทีมพานโกวา แล้วก็ มีหมายเลข11ชัปลิน่า16โมโรโซวานะครับหมายเลข20ชยักโควายาโค้ชก็คือยูริมาริเชฟนะครับ
มาริเชฟนี่ก็เป็นโค้ชมาตั้งแต่เดือนมกราปีนี้นะครับ 2013
ทีมไทยครับหมายเลข4ทัดดาวนึกแจ้งหมายเลข5ปลื้มจิตถินขาวนะครับ6อนุมาสิทธิรักษ์10วิลาวันอภิญญาพงศ์13นุสราต้อมคำ แล้วก็ยังใช้มาริกากันทรครับเป็นผู้เล่น6คนแรกลิเบโร่2คนนะครับวนาบัวแก้วและปิยนุชแป้นน้อย
สำหรับทัวร์นาเมนต์นี้นะครับ การรับลูกเสิร์ฟนะครับนี่โค้ชครับ โค๊ชอ๊อดนะครับ เกียรติพงศ์ รัชตเกรียงไกรครับ
สำรองหมายเลข12คือพาซินโควานะครับนี่ผู้เล่นสำรองของทีมไทยนะครับแนะนำด้วยนะครับอัมพรย่าผาพรพันธ์เกิดปราถาประภัยพันธ์ชัยศรีและอัชรพรคงยศนะครับ
สำหรับสถิติ
นี่
การแข่งขันครั้งนี้นะครับ วิลาวันครับรับดีที่สุดนะครับของทัวร์นาเมนต์
เซตที่1ครับ ไทยกับรัสเซียเสื้อขาวนะครับ ได้เสิร์ฟก่อนออนมาตีติดบล็อก นุสราให้เปลี่ยนไปข้างหลังนะครับให้ทัดดาว under ขึ้นมาครับมาโลวานะครับลิเบโรของ รัสเซียเอาบอล3 under ข้ามไปก่อนครับโอ้โห เกือบจะชนเน็ตนะครับปิยนุชบอลเร็วแล้ว
โอ้โห รับไม่อยู่ครับพยายามรับแล้วครับ
หมายเลข20นะครับอนาตาเซียชยักโควายา192 เซนนะครับ
อายุ23ปีครับ
เสิร์ฟครับโซโคโลวา ไหลหลังบล็อกได้โอ้โห
โอ้โห
ว่า
ขึ้นคนเดียวนี่รัสเซียเห็นนะครับเวลาอ้อมไปคนเดียวนี่โดนบล็อกเลยครับ หมายเลข4ครับชัปลีน่าครับเมตร88นะครับบล็อกได้
2-0ครับรัสเซียเสิร์ฟได้แต้มทั้ง2คะแนน ยังเสิร์ฟอยู่นะครับโซโคโลวา
โอ้โหเสิร์ฟดีจริงๆครับรับข้ามไปเลยนะครับ
ครั้งสุดท้ายที่เราเจอก็ที่บ้านเรานะครับเวิลด์กรังปรีที่หัวหมากนะครับที่อินดอร์สเตเดียมหัวหมากเราก็แพ้รัสเซียแต่ว่า วันนี้ก็ต้องสู้เลยครับ ระดับแชมป์ทั้งสิ้นเราก็แชมป์เอเชียนะครับ ยังเสิร์ฟอยู่ครับสุโคโลวา ล้นแล้วครับเขาเล่น3จังหวะบอลเร็ว
โอ้เสิร์ฟดีจริงๆครับ
ตั้งมาให้ออนุมาตี้ ทัชหรือเปล่าครับเอาละครับได้แต้มแรก
แต้มแรกครับ
คะแนนแรกของทีมไทยจากออนุมาสิทธิรักษ์27 ปี 175 เซนนะครับ มีบอกน้ำหนักด้วยครับ72 กิโลกรัม ตั้งครับปานโควา หัวหน้าทีมเป็นมือเซตนะครับปานโควา มือเซตของเขาสูง 178 เซน สูงระดับมือตบของเรานะครับมือเซตของรัสเซีย 178 เซนติเมตร 4-1 ครับรัสเซียนำไทย ได้เสิร์ฟโดยชยักโควายา
โอ้เสิร์ฟดีครับ
แดนหลังเคาะก่อนติดบล็อก ผ่านโควาให้บอลหลังโอ้โห
โอ้โห
มาลิกนะครับ
ทะลุบล็อกเลยครับ
นาตาเลียมาลิก
เมตร 87นะครับดูตบสิครับโอ้โห
นี่เป็นดาวรุ่งนะครับอายุ
สูงจริงครับ
19 ปีครับมาลิก
มาลิกนี่ตอนนี้ทำคะแนนเป็นอันดับ3นะครับของทัวร์นาเมนต์อันดับ2เป็นของเราครับออนุมานะครับ
ยังได้อยู่ครับเซตไปหลังให้ตี ออนุมาเมื่อวานนี้ก็ทำคะแนนได้มากที่สุดของทีมไทยนะครับออนุมาสิทธิรักษ์วันนี้ก็ยัง
ครับ
เป็นตัวหลักในการทำคะแนน
เมื่อวานออนุมาทำไป25คะแนนครับ
ล้น มาเราเล่นจังหวะแรกแต่เขาดักได้แล้วโดนสวน
โอ้โห ใช้ความสูงเป็นประโยชน์จริงครับ หมายเลข17นะครับ ดูอีกครั้งครับโอ้โหตบดีจริงๆครับมาลิก เมตร 87ครับไปเสิร์ฟนะครับนี่ อายุ19เองครับ
ทำ4คะแนนครับ6-2 ลงหรือเปล่าครับออกก็ออกข้างถ้าออกข้างนี้ครับ
ออกนะครับ
มาลิก ก็เป็น ผู้เล่นรุ่นใหม่ขึ้นมานะครับ
โค้ชยูรินี่ก็เป็นโค้ชเยาวชนได้แชมป์โลกปี 2005 ก็คงนำผู้เล่นชุดนี้ขึ้นมาแหละครับ
3-6 ตั้งให้บอลเร็ว
โอ้โห หนักจริงๆครับ หมายเลข16นะครับโมโรซาวะครับ
7-3 ครับรัสเซียนำ พลิกเน็ต บอลหลอกทีหนึ่งครับวิลวันตีล้นข้ามมาอีกครั้งครับนุสราเลือกให้บอลหลังตีมาริกา ว่ายังรับได้นะครับมาโลวา สุโคโลวาเอาละครับของเราอีกครั้งหนึ่งมาที่ยอดมาขยับมารองเลยนะครับสุโคโลวาแล้วแดนหลังของเขา เราก็เหนียวครับให้แดนหลังบ้าง ยังอยู่ ขึ้นตีเบา under ครับลิเบโรให้ข้างหลังตีติด โอ้โหขนาดนี้เหนียวครับอีกครั้งหนึ่งเขาหยอดครับ เอาละครับเราได้ใส่เต็ม
โอ้โหเจอบล็อกเข้าไปครับ ใส่จากแดนหลังแล้วนะครับ
ถึงขนาดที่8ครับเทคนิคทำเอาครับพัก้นาทีเดียว
โอ
ชมกันต่อนะครับวอลเลย์บอลหญิง World Grand Champions Cup 2013 ไทยกับรัสเซีย ก็วันนี้กีฬาดีมีให้ชมต่อเนื่องนะครับจบวอลเลย์บอลแล้วก็มวยไทย7สีครับแฟนพันธุ์แท้ก็
ติดตามได้เลยนะครับ
ติดตามชมกันได้ครับ ยังมีตามปกตินะครับ แล้วก็ยังมีฟุตบอลถ่ายทอดสดใน ตลอดสัปดาห์ต่อเนื่องเลยนะครับทั้ง ฟุตบอลอุ่นเครื่องแชมป์กีฬา7สีนะครับมีให้ชมตลอด เราตามอยู่ 4-8 บอลหลังครับบอลหลังของโมโรโซวา
โอ้โห สูง1.92 เมตรครับ
อายุเฉลี่ยของรัสเซียใน25 ปี 7 เดือนนะครับน้อยสุด19 ปี 9 เดือนมากสุด35 ปี 9 เดือนนะครับ หมายเลข5นะครับ ยังไม่ได้ลงมานะครับ
เล่นลูกเร็วก็ยังทำไม่ได้ครับเอาครับบล็อกได้
under เปลี่ยนทางมาลึกไปหน่อยแต่แก้ดีครับ เขาตีไม่ถนัดแล้วเอาโอ้โหมาพื้นที่ว่างครับตรงนั้นเขาตีไม่ถนัดนะครับ
ตีทางเคาะเฉยๆนะครับ
นี่ครับ
โอ้
หมาย
สูงจริงครับ
ครับสุโคโลวานะครับ เขาเขียนชื่อหน้านั้นคือ ชัดโควานะครับชัดโควา สุโคโลวา โอ้โหเสิร์ฟหยอดมาเผลอนี่ หยอดเลยนะครับ เราขอเวลานอกนะครับตามรัสเซียอยู่4-11นะครับ ขอเวลานอกเป็นครั้งแรกครับ ตามอยู่7คะแนน โค้ชยูริมาริเชฟนะครับ
ที่เป็นรองก็คือความสูงครับ โอ้โหแล้วเสิร์ฟลูกนี้ เนื่องจากตัวหน้าเขาก็ยืนบังนะครับมองเห็นยากครับ
มีผลคู่แรกนะครับสหรัฐอเมริกาเอาชนะโดมินิกัน 3-1 นะครับตอนนี้สหรัฐเป็นที่2อยู่นะครับแซงญี่ปุ่นแต่ว่าญี่ปุ่นจะเล่นเป็นคู่ที่3คู่ต่อจากไทยเจอกับบราซิลถือเป็นคู่ชิงแชมป์นะครับ โดยที่บราซิลต้องการ2เซตนะครับไม่ต้องการชนะครับ2เซตก็ได้แชมป์
อย่าแพ้ 3-0 เท่านั้นเองครับ
4-11
เอาแล้วครับหลอกสวยครับลูกนี้ วิลาวันครับ ดูอีกครั้งครับปลื้มจิตหลอกนะครับว่าจะเล่นเร็วครับ เขาไม่ทันบล็อกวิลาวัน
ตามอยู่6คะแนนครับวิลวันเซิร์ฟ พันโควาบอลเร็ว
โอ้โห ด้วยความสูงนะครับ
สุคุโลวานะครับ สุคุโลวานี่35 ปีนะครับ บอลไหลปลื้มจิตติดบล็อกอีกครั้งครับให้ที่เดิม
บล็อกได้อีกครับ
<laughs> ฝืนให้ที่เดิมแต่ว่าเปลี่ยนทางมาที่โอ้โหทัชเปล่าครับไม่ทัช กะจะตีทัชเลยครับ นี่กะ
กรรมการให้นะครับ เป็นลูกทัชนะครับ
เพราะว่าตีกดนี่ติดบล็อกแน่นอนครับตีกะให้เหินโดนมือเขาก่อนนะครับดูครับดูเอามาตี
โอ้โห
นี่ครับ เขาบล็อก3คน
ไม่ได้บล็อกคนเดียวนะครับบล็อก3เลยครับ
6-12ครับเริ่มจะเซิร์ฟ ขยับไปตั้งครับพันก็ว่า ห่างหน่อยแต่ตีได้ under ครับวิลวันให้ออกมาทัชหรือเปล่า
โอ้โหลูกนี้
นี่
ลูกนี้
เป็นแผนของโค้ชเลยนะครับตีลักษณะนี้ตีให้ทัช คือก็ต้องวัดเอานะครับ แต่ว่าต้องวัดว่าจะโดนไม่โดนแต่นี่เขา เห็นว่าออกนี่ไม่ถึง
ไม่ถึง
สูงเกินครับ คือถ้าตีโดนปลายนิ้วเขาเนี่ยจะทัชแน่เพราะว่า มันนิ้วไม่แข็งเหมือนกับข้อมือหรือแขนนะครับ
โอ้โหลูกเร็วเขาก็ตบได้ครับ
ออมามีตีปักลงไปบ้างครับ ยังอยู่โอ้โหแก้ครับต้องแก้ ให้เสียงกันครับ เลือกเลยครับพันกว่าให้บอลเร็ว
เก็บไม่ได้ครับบล็อกได้แล้วแต่ว่าเก็บไม่ได้ครับ
14-6นะครับนำ8คะแนน รัสเซียเซิร์ฟ ตั้งมาให้ออนุมายอดติดอีก under มาที่ออนุมาอีกครั้งหนึ่งตีแรงบ้างโอ้โหสวย
เอาละครับ
ว่าเขาพุ่งรับเลยนะครับสุคุโลวา
ดูภาพช้าอีกครั้งครับนี่นะครับตบทางนะครับ ทะลุบล็อก2คนนะครับ
เราตามอยู่7คะแนนนะครับ นุสราเซิร์ฟ วิ่งไปตั้งครับพันกูว่าให้หัวเสามาลิก ยังอยู่บอล3เคาะก่อนครับเคาะไปหลัง บอลเร็วมาแล้ว under ขึ้นมาแก้ครับต้องแก้ เลือกให้ บอลหลังโอ้โห
โอ้โหสูงจริงๆครับมาลิก
สปริงข้อเท้านิดเดียวครับพ้นเน็ต2เมตร24นะครับดูครับ
เนี่ยครับโอ้โหเลือกตบปักเลยนะครับ นุสลาก็อยู่ตรงนั้นนะครับแต่เก็บไม่ทันครับ ออกเลยครับเสิร์ฟยาวไปเลยครับ
เสิร์ฟหลุดออกหลังไปนะครับเชียกโควายา กระโดดเสิร์ฟของออนุมาครับตามอยู่8-15มีเสียงฮืออ้าว
เอาละครับ
ได้ผลครับเสิร์ฟแรงเขารับหลุดออกไปเลย
มาลิกมาเก็บถึงฝั่งเรานะครับแต่ว่าเก็บไม่ได้ครับดูครับลูกมันมุดลงไปครับ ดูอีกครั้งครับ
มาเป็นเสิร์ฟที่ทีมงานของญี่ปุ่นประทับใจให้ดูภาพช้า2ครั้งเลยนะครับ175เซนกระโดดได้สูงมากครับ ลดน้ำหนักนี่ครับรับล้นมา คือโหนตีไปหน่อยครับเมื่อสักครู่ไม่งั้นได้ไปแล้วแต่ว่าบล็อกได้
เอาละครับทัดดาวบล็อกอยู่แล้วครับ
ทัดดาวได้ตีจังหวะแรกที่บอลล้นมาแต่ว่าโหนตีครับเขารับได้แต่ว่าครั้งนี้บล็อกได้ดูครับ
ไล่มาเป็น10-15ครับดูอีกครั้งครับเนี่ย โอ้โหติดมือซ้ายนะครับ
เราขึ้นบล็อกนี่ พ้นแค่ข้อศอกแต่ของเขานี่มาถึงหัวไหล่เลยนะครับเวลาขึ้นบล็อกขึ้นตี
เราเมตร83เองครับ
โอ้ยังเสิร์ฟดีครับ
โอ้โห
ตี ดักได้ครับออนุมาเลือกให้บอลหลังมา
เอาละครับเอาละครับได้แต้มครับ
ได้คะแนนแล้วนะครับ โอ้3คะแนนติดเลยครับเราได้ จาก8-15ทำให้โค้ชเขา
ครับต้องขอเวลานอกครับ
ทีมไทยได้คะแนนแรกเมื่อวานนี้นะครับคือเมื่อการแข่งขัน4ปีที่แล้วนะครับระบบให้คะแนนยังชนะได้2แพ้ได้1นะครับระบบคะแนนใหม่นั้นเป็น ชนะ 3-0 3-1 ได้3คะแนนนะครับแพ้ไม่ได้คะแนนนอกจากแพ้3-2 ได้1แล้วก็ชนะ3-2 ได้2เมื่อวานนี้ถือเป็นคะแนนแรกของทีมไทยในระบบคะแนนใหม่นะครับแต่ถ้าย้อนไป4ปีที่แล้ว เราแพ้5ครั้งได้5คะแนน เมื่อวานนี้ถือว่าแพ้แบบสนุกมากครับแพ้แบบได้ลุ้นเป็นคะแนน
เซตสุดท้ายนี่ 15-13 เองครับ
ที่ถือว่า มีค่า และดูเสิร์ฟของออนุมาครับ ทีมงานถ่ายทอดสดจากญี่ปุ่นนี่น่าจะชอบเลยครับ
ไทย
11-15 ยังเสิร์ฟได้ดี บอลหลังของ รับได้ด้วยแต่ว่า
โอ้โหล้นไปครับ ตบแรงจริงๆครับมาลิก เป็นเซก เป็น time out นะครับ
ชมกันต่อนะครับ Volleyball World Grand Champions Cup 2013 ช่อง7สีถ่ายทอดสดจากกรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่น เขาบล็อกแต่เรารองได้เอาครับบอลโค้งเร็วลงไหม
เอาละครับลงครับลงครับ
ลงครับ <laughs> คือผู้กำกับเส้นนั้นด้านหลังชี้ว่าลงอีกคนนึงจะยกออกว่าเป็นทัชนะครับ แต่ว่าได้แต้มนะครับทีมไทยเหลือ4ครับ ผู้ตัดสิน มารุกาวะของญี่ปุ่นนะครับต้องรอสัญญาณจากผู้ตัดสินก่อน ทัดดาวครับเสิร์ฟไปหลัง พานโควาให้แดนหลังเอาครับบล็อกได้แล้วแต่ว่า ยันกันอยู่งัดขึ้นมาไม่ออก
โอ้โห ไม่ขึ้นนะครับว่า เราเสียเปรียบความสูงครับเรายันนี่กระโดดยันเขายืนยันนะครับโอ้โห ดูภาพช้าครับเนี่ยครับเขาแค่ยันเนี่ยแหละครับโอ้โหเราหงายท้องมาเลยครับ เป็นรองหน่อยครับว่า
เปลี่ยนตัวนะครับสตาร์เซวาลงมาครับรวมทาง
วิลาวัน
มาลิกก็ออกนะครับ เอาหมายเลข12พาซินโควาอีกคนหนึ่งลงมาครับ พาซินโควากับสตาร์เซวาครับลงมา
พาซินโควานี่เมตร90นะครับโอ้โห ส่วนสตาร์ซิวานั้นเมตร85ครับ
เราตีได้ ลูกนี้น่าจะได้แต้มนะครับแต่ว่าหลุดออกไป ตบขนานเส้นนะครับ
ตอนนี้เราปิยนุชนะครับลงมารับ
เสิร์ฟบอล โรยๆนะครับเอาครับหยอดของเรา
เอาละครับได้ผลครับ วิลาวันนะครับ ไม่ได้ตบแรงครับ ใช้หยอดข้ามตัวบล็อก2คนครับ
ตามอยู่5นะครับ13-18 มาริกาเสิร์ฟ
โอ้โหออกข้างไปครับ เสียดายครับ รัสเซียนำครับ 19-13 เอาละครับหยอดลูกนี้หลอกลูกนี้ดีมากครับนุสลาเล่นจังหวะ2นะครับ แล้วเอา ถาประไพพันธ์ลงมานะครับกับพรพันธ์ลงมา2คนเลยครับ
ก็มีถาประภัยพันธ์ลงมานะครับเล่นจังหวะแรก
นี่โอ้โห
ไม่ทันแล้วครับ
เอาละครับ เขารับล้นมาครับ
คนที่สูง168เซนติเมตรตบจังหวะแรกครับ
โด ดตบเลยครับ
มาฮือฮาครับผู้ชมที่ ญี่ปุ่นนะครับนุสรานี่ออกมาพักนะครับนุสราต้อมคำ เราตาม 15-19
โอ้โหเจอลูกเร็วครับ เขาเซตดีนะครับ ดูภาพช้าครับเซตมาให้ ชาโควายานะครับ ตบนะครับ สูงจริงครับเมตร 92นะครับ โอ้โหลูกนี้ตบออกไปครับ ของเรานะครับ
ขอเวลานอกนะครับ ก็ตามสูตรสำเร็จของโค้ชนะครับเมื่อ ถูกนำถึง 20-21 นี่จะขอเวลานอกครับโค้ชอ๊อดก็ขอเวลานอก
วันนี้นี่เหนื่อยนิดนึงนะครับเพราะว่ารัสเซียนี่ สูงเกินเมตร 90นี่มีถึง4คนเลยนะครับหมายเลข5นะครับ เมตร 92หมายเลข12นี่เมตร 90หมายเลข15เมตร 91หมายเลข20นี่เมตร 92หมายเลข16เมตร 92นะครับ เจอเมตร 90นี่บล็อกยากครับ แล้วนี่เล่น เป็นแมตช์สุดท้ายครับก็มีเหนื่อยมีล้าบ้างแล้วครับ เอาละครับเขาเสิร์ฟติดเน็ตนะครับ
16-21 เราตามอยู่ 5 นะครับทัดดาวกลับลงมา อยู่แถวหน้าแม่ท้าพระพันอยู่ข้างหน้าคืออาศัยสปริงข้อเท้าสูงหน่อยนะครับเพื่อบล็อกเขาปลื้มจิตเซิร์ฟ ตั้งให้ยอดโอ้โหเรายังพุ่งรองทัน under มาปลื้มจิตตีให้จากข้างหลัง ยังอยู่ครับ under โด่งขึ้นไปโดยชับลีน่า อ้าวมา
โอ้โหลูกนี้
คืออยู่ข้างหน้าบอลมาถึงก็ต้องเล่นก่อนนะครับไม่ถนัด
ผิดจังหวะไปนิดนึงครับ
นี่ ชาชโควานะครับ ชาชโควา โซโคโลวา 22-16 รัสเซียนำไทย 6 คะแนน ผ่อนพันตั้งให้หยอดครับอนุมาสวย
เอาละครับ
หยอดบ้างครับเล่นหนักเล่นเบาสลับกันนะครับเรามีพรพันธ์เกิดปราด ลงมาเซตให้เขา จับทางไม่ถูก เปลี่ยนแล้วครับเปลี่ยนเอา นุสราลง พันออกไปแล้วก็ ถาประภัยพันธ์ก็อ่อนครับลงมาเสิร์ฟนะครับลงมาเสิร์ฟเลย นุสราต้อมคำ ได้รางวัลเสิร์ฟยอดเยี่ยมในรายการชิงแชมป์เอเชียนะครับที่นครราชสีมา ขณะที่วิรวันได้ผู้เล่นยอดเยี่ยม ของทัวร์นาเมนต์ บอลหลัง
โอ้โห บล็อกไม่อยู่นะครับแม่
เชียกโควายา 23-17 รัสเซียนำ ขึ้นบล็อกคนเดียวนะครับอนุมา
ถูกมือซ้ายแต่ว่าไม่สามารถ กดลงมาได้ครับ
เสิร์ฟเลยครับเชียกโควายาหลอกเหมือนจะให้บอลสั้นแล้วตีอ้าว
เอาละครับ
มาริกาครับตีโดนบล็อกแล้วลงในแดนเขา ถึง 20 ได้นี่ก็ถือว่ามาต้องชื่นชมครับทีมไทย 18 อยู่นะครับ 18-23 กระโดดเสิร์ฟของออนูมา วิ่งไปตั้งครับซาเซวา โอ้โห
โอ้โห ตบลูกนี้
เขาใช้มือเซตสำรองลงมาคือหมายเลข13นะครับสตาเซวาแทนฟานโควา
มือเซ็ตเขายังสูง1.85 เมตรเลยนะครับ
Set point นะครับ6 set point ของรัสเซีย ยังอยู่ครับพลิกเน็ตเอา under ครับเปียนุชให้แดนหลังตีโอ้โห
โอ้โหโดนบล็อกครับ
25-18 ครับเซตแรก รัสเซียเอาชนะไทยนำ 1-0 พักครู่เดียวครับเดี๋ยวกลับมาชมเซตที่ 2